ชวนดูดะ Short Cut Podcast เรื่องสั้นหลากแนว ฟังแล้วชวนลุ้น
ชวนดูดะมาแล้วนะครับ แต่อาจจะงงกันนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ใช่ตอนปกติ มันเป็น Short Cut ได้อย่างไร ทักทายคุณผู้ฟังก่อนสวัสดีครับ ต้อมครับ
ฟลุกครับ
แหมมาสั้นๆนะครับเพราะว่าหลายๆคนน่าจะสังเกตอาการได้
อ้าว
คุณฟลุกนี่ทั้งงานยุ่งทั้งแอบป่วยเลยเนาะ มีเสียงหายไปช่วงประมาณ 2-3 ตอนหลัง คุณผู้ฟังทักมา คุณเห็นคอมเมนต์ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ตามสภาพร่างกายเนาะ <laughs> งานเยอะแล้วก็ต้องบอกว่างานประจำก็ค่อนข้างจะเยอะขึ้นด้วย เพราะว่าหลังจากที่ เขาก็ผ่อนคลายเรื่องโควิดเนาะกิจกรรมต่างๆมันก็เริ่มกลับมาก็งานต่างๆก็ มันอั้นไว้มันก็กลับมาทั้งหมดเลย แล้วก็ยังมีเรื่องของภาระธุระที่บ้านอีกก็เลยแบบโอ้โหค่อนข้างหนักเลยทีเดียวร่างกายในช่วงนี้
ก็บอกสมาชิกช่องไปแล้วล่ะ เพราะว่าต้องขอเลื่อนตอนพิเศษไป อาจจะมาช้านิดนึงมาช่วงปลายสัปดาห์นี้ วันนี้ก็ต้องบอกแฟนๆรายการทั่วไปว่ามีการขยับโปรแกรมนิดนึงก็คือวันนี้จะเป็นชวนดูดะ Short Cut เป็นเรื่องจากต้อมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนของฟลุกจะตามมาวันพฤหัส แล้วก็วันเสาร์ก็จะเป็นตอนปกติจากทางต้อมเนาะก็แจ้งเพื่อทราบประมาณนี้แล้วกันสำหรับ week นี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยว week หน้าก็จะกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติ หลังจากที่ให้เราสองคนเคลียร์งานนิดนึงก็ต้องขออภัยคุณผู้ฟังไว้เล็กน้อย แต่รับประกันว่าเรื่องที่เตรียมมาในวันนี้แม้จะเป็น Short Cut เป็นเรื่องที่อาจจะไม่ได้ยาวมาก แต่เข้มข้นแน่ๆ และผมรู้สึกว่า มันอยู่ในกระแสแหละ แล้วก็น่าสนใจน่าวิเคราะห์พอสมควรเลยทีเดียว ก็อยากจะพาฟลุกกับคุณผู้ฟังไปกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่า คุณนาตาเลีย อเล็กซานดรอฟนา
อือหือ
น่าจะพอรู้นะว่าไม่ใช่ชาวอเมริกันแบบกำเนิดที่ประเทศนี้แน่ๆ
ใช่มีติดกลิ่นแบบรัสเซียหรือตะวันออกหน่อยๆเนาะ
ถูกต้องเลย คุณนาตาเลียเนี่ย เธออายุ 42 ปีเป็น graphic designer ที่เกิดที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ประเทศรัสเซีย
อืม
แต่สุดท้ายต่อมาเธอก็ตัดสินใจย้ายจากประเทศตัวเอง มาตั้งรกรากใช้ชีวิตอยู่กับสามีที่มีชื่อว่าเจฟ Hitchcock ที่สหรัฐอเมริกา ตัวเจฟเนี่ยคนเป็นสามีชื่อแม้จะดูเป็นชาวอเมริกัน แต่เขาก็ไม่ได้เป็น ชาวอเมริกันโดยกำเนิดนะ แต่เกิดที่ประเทศยูเครนครับ ก่อนจะย้ายมาอยู่ที่อเมริกาในเวลาต่อมา เริ่มนึกออกแล้วใช่ไหมภรรยาเป็นรัสเซียสามีเป็นยูเครน
อืม
เจฟกับนาตาเลียเนี่ยใช้ชีวิตอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่เมืองชีบอยแกนฟอลส์รัฐวิสคอนซินสหรัฐอเมริกา กับลูกชาย2คนก็คือน้องลีโอวัย11ขวบแล้วก็น้องโอลิเวอร์วัย8ขวบ ทั้งคู่เนี่ยครองรักกันมายาวนานถึง15ปี ก็คืออยู่ที่อเมริกาเนี่ยมานานแล้วนะครับ จนถึงวันที่30มีนาคมปี2022ก็คือต้นปีที่ผ่านมานี้เองนะ วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ลูกชายทั้งสองคนอย่างน้องลีโอกับโอลิเวอร์ปิดเทอมอยู่ ตัวเจฟกับนาตาเลียตัดสินใจที่จะลางานครับเพื่อมาใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัว ทั้งบ้านก็ทำกิจกรรมหลากหลายเลยในวันนั้นทั้งเล่นเกม ดูหนัง จนกระทั่งช่วงบ่าย เจฟผู้เป็นสามีเนี่ยรู้สึกง่วงนอนก็เลยขอไปหลบงีบในห้องนอนของตัวเอง แต่เขาเนี่ยนอนได้ไม่ถึงชั่วโมงครับ ลีโอลูกชายคนโตก็เดินมาปลุกเจฟเนี่ยด้วยท่าทางตกใจ แล้วก็พูดประโยคนึงที่ทำเอาเจฟหายง่วงเป็นปลิดทิ้งเลยครับ ลีโอบอกกับพ่อว่า พ่อครับ โอลิเวอร์ตายแล้ว
หึ
ช็อกมาก หลังตั้งสติได้ เจฟก็ลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วก็วิ่งไปที่ห้องนอนของลูกชายทันที ที่นั่นเขาเจอร่างของโอลิเวอร์นอนไม่ได้สติอยู่บนพื้นห้อง โดยมีผู้เป็นแม่อย่างนาตาเลียยืนดูอยู่ข้างๆ เธอหันมาบอกกับสามีว่า ฉันฆ่าโอลิเวอร์เอง
อืม
ในตอนนั้นเจฟยังไม่ถามหาสาเหตุอะไร เขาคิดแค่เพียงว่าอยากจะรักษาชีวิตลูกชายไว้ให้ได้ ก็เลยอุ้มร่างของโอลิเวอร์ออกจากห้อง แล้วก็นำไปวางอยู่บนโซฟาในห้องนั่งเล่น เขาเช็คชีพจรลูกแล้วก็รู้สึกว่ามันยังเต้นอยู่แบบอ่อนๆอ่ะ ก็เลยรีบปฐมพยาบาลด้วยการทำ CPR จากนั้นก็รีบโทรแจ้งนายวันวัน โดยเร็วที่สุด จากนั้นเขาก็กลับมาพยายามกุลีกุจอช่วยลูกชายคนเล็กอยู่อย่างนั้นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือนาตาเลียที่เป็นภรรยาแล้วก็บอกว่าเป็นคนฆ่าลูกเองเนี่ย ถือมีด ขนาดยาว6นิ้วในมือ แล้วก็เดินไปรอบๆห้องรอบๆอพาร์ตเมนต์ ตามรายงานข่าวบอกว่าเธอพยายามจะทำร้ายคนที่เหลืออยู่ในบ้าน ทั้งสามีอย่างเจฟ รวมถึงลูกชายคนโตอย่างลีโอ วินาทีนั้นเจฟก็นอกจากจะวุ่นวายกับการพยายามปฐมพยาบาลลูกคนเล็กแล้วก็ต้องมาห้ามไม่ให้ภรรยาเนี่ยทำอะไรที่มันรุนแรงมากกว่านั้น เขาเสี่ยง วิ่งประชิดตัวภรรยา แล้วก็ตัดสินใจดึงมีดออกมาจากมือของเธอ จนสำเร็จครับ พอทำได้แบบนั้นเขาก็กลับมาที่โซฟาดูอาการของโอลิเวอร์ต่อ แต่ผ่านไปได้ไม่นาน นาตาเลียก็เริ่มเดินกลับไปรอบๆบ้านอีกครั้ง พร้อมกับมีดเล่มใหม่ที่หยิบออกมาจากครัว คราวนี้เธอไม่ได้พยายามจะทำร้ายลูกชายหรือสามีและ แต่พูดว่าอยากจะทำร้ายตัวเองอยากจะควักหัวใจตัวเองออกมาให้ได้
อืม
แน่นอนมันก็เหลือแค่คนเดียวก็คือเจฟเนี่ย ก็ต้องผละจากลูกไปแล้วก็พยายามไปปลดอาวุธภรรยาอีกครั้ง ครั้งเนี้ยระหว่างที่พยายามดึงมีดออกจากมือนาตาเลียเขาได้รับบาดเจ็บบริเวณนิ้วเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็สามารถแย่งมีดออกมาได้จนสำเร็จครับ เจฟพยายามพูดเกลี้ยกล่อมให้ภรรยาสงบลงแต่ดูเหมือนไม่เป็นผล โชคดีที่ไม่นานหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาถึงและควบคุมตัวนาตาเลียไว้ได้ในที่สุด เจ้าหน้าที่แพทย์ฉุกเฉินที่มาพร้อมๆกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ก็มาตรวจสอบชีพจรโอลิเวอร์แล้วก็พบว่ามันยังเต้นอยู่แต่ก็อ่อนมากแล้วครับ พวกเขานำตัวเด็กน้อยวัย8ขวบไปส่งที่โรงพยาบาลเป็นการด่วน แพทย์ตรวจพบร่องรอยฟกช้ำบริเวณรอบคอของโอลิเวอร์ที่มองเห็นได้แบบชัดเจนเลย เด็กน้อยอยู่ในห้อง ICU ภายใต้ภาวะวิกฤต นานถึง2วันเต็มๆแล้วสุดท้ายแพทย์ก็รักษาชีวิตเด็กน้อยไว้ไม่ได้ครับ
อืม
โอลิเวอร์เสียชีวิตจากการถูกบีบคออย่างรุนแรงจนขาดอากาศหายใจ และผู้ที่ทำก็ไม่ใช่ใครแต่คือแม่ของเขาอย่างนาตาเลียนั่นเอง จากการสอบปากคำโดยเจ้าหน้าที่นาตาเลียให้การว่าในวันเกิดเหตุเธอตื่นประมาณ 7 โมงเช้า หลังจากหลับไปได้เพียง2ชั่วโมงเท่านั้น ในตอนนั้นน่ะเธอให้การว่าต้องทนทุกข์กับอาการนอนไม่หลับอย่างเนี้ย มานานถึง1สัปดาห์เต็มๆสุดท้ายหลังจากตื่นมา 7 โมงเช้านาตาเลียก็เลยตัดสินใจหาขวดยาแก้ปวดยาไทลินอล แล้วก็กินมันเข้าไปครึ่งขวด
อืม
เธอบอกว่าวินาทีนั้นเนี่ยเธอคิดอย่างเดียวว่าอยากจะหลับไปแล้วก็ ไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยคือปวดหัวทรมานมาก แต่อย่างที่เล่าไปนะว่าวันนั้นน่ะมันเป็นวันที่ทั้งครอบครัวใช้เวลาว่างด้วยกันคือนาตาเลียก็ทำกิจกรรมกับสามีและลูกๆแบบเบลอๆอย่างนั้นน่ะทั้งวันเลยก็ไม่ได้หลับไป จนถึงเวลาประมาณ 4 โมงเย็นเธอบอกว่าตัวเองอ่ะมีอาการที่เธอเรียกว่า brain fog fog ที่แปลว่าหมอกอ่ะ
อืม
มีหมอกอยู่ในสมองอ่ะเหมือนเบลอขั้นสุดแล้วก็ไม่สามารถควบคุมความคิดและการกระทำของตัวเองได้อีกต่อไป นาตาเลียเริ่มคิดจินตนาการว่า ในตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลรัสเซีย จะมานำตัวลูกของเธอไปแล้วทรมานพวกเขา นอกจากนี้เธอยังเชื่อว่าสามีอย่างเจฟพยายามจะขายเธอและลูกๆให้กับเว็บไซต์ผิดกฎหมายแห่งหนึ่ง สุดท้ายด้วยความกลัวในจิตใจเนี่ยเธอคิดว่าถ้าลูกชายคนเล็กอย่างโอลิเวอร์ ถูกรัฐบาลรัสเซียจับตัวไปทรมาน เขาคงไม่สามารถรับความทุกข์ได้ไหวแน่ๆ และตัวเธอเองก็ไม่สามารถทนเห็นลูกเจ็บปวดได้ สุดท้ายเธอจึงตัดสินใจ เดินเข้าไปในห้องนอนของลูก แล้วบีบคอลูกน้อยจนเสียชีวิตด้วยตัวเธอเอง
อืม
คือคิดว่าตายด้วยมือแม่ด้วยมือเธอซะดีกว่าจะถูกจับไปทรมาน สามีของนาตาเลียอย่างเจฟก็ให้การกับตำรวจเพิ่มว่า เขาสังเกตเห็นภรรยาเครียดอย่างเห็นได้ชัด ตั้งแต่สงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียเริ่มต้นขึ้น สาเหตุสำคัญเลยคือแม่และญาติพี่น้องของนาตาเลียอาศัยอยู่ที่รัสเซียอย่างที่เราบอกไปเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเธอเนี่ยอยากจะไปเยี่ยมครอบครัวมากพยายามจองตั๋วเครื่องบิน แต่ตอนนั้นการเดินทางระหว่างสหรัฐกับรัสเซียมันถูกระงับเอาไว้แล้วมันมีข้อพิพาทระหว่างกันแล้วนะครับ ทำให้เธอทั้งโมโหแล้วก็กดดันมาก ก่อนเกิดเหตุไม่กี่วันนาตาเลียก็เริ่มมีอารมณ์ฉุนเฉียวใส่ครอบครัว มีการด่าทอใส่อารมณ์กับลูกๆและสามี นอกจากนี้เจฟยังเห็นว่าเธอเนี่ย เริ่มดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หนักขึ้น ทั้งที่ก่อนหน้านี้แทบจะไม่เคยแตะมันเลย หลังจากนั้นก็วิเคราะห์กันได้ว่านาตาเลียน่าจะเกิดอาการของโรคหวาดระแวงหรือว่าพารานอยด์ ก็คือภาวะผิดปกติทางความคิดที่ทำให้เกิดการเคลือบแคลงสงสัยหรือหวาดระแวงผู้อื่นอย่างไม่มีเหตุผล ผู้ป่วยเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามีคนจ้องทำร้ายอยู่ตลอดเวลา อาจจะคิดว่าคนรอบข้างไม่ชอบตัวเอง ทำให้สุดท้ายก็ไม่ไว้ใจผู้อื่น อาการเหล่านี้เรียกอีกอย่างได้ว่าเป็นอาการหลงผิด ก็จะส่งผลให้ผู้ป่วยมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นหรือเข้าสังคมได้ยากมากขึ้น ก่อนเกิดเหตุการณ์นาตาลีเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆคือบอกให้สามี จัดหาของพวกเตาสนาม อุปกรณ์เอาชีวิตรอดในป่า ลามไปถึงปืนถึงมีด หามาให้หน่อยหามาเก็บไว้ที่บ้าน เธอย้ำกับสามีว่าจำเป็นต้องมีสิ่งเหล่านี้ ถ้าเราเนี่ยอยากจะเอาชีวิตรอดจากการลุกลานของรัฐบาลรัสเซีย เจฟอะตอนนั้นก็สับสนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เขาก็พยายามจะประคับประคองชีวิตคู่ไปเนาะ ก็ยอมตามใจภรรยาบ้าง ก็ไปจัดซื้อพวกเตาสนามเนี่ย พวกน้ำมันรวมถึงอาหารแห้งมาเก็บไว้เพื่อให้ภรรยาเนี่ยสบายใจขึ้น
อืม
เขาคิดว่าความเครียด จากเรื่องครอบครัวเรื่องสงครามเนี่ย ทำให้ภรรยามีอาการแบบนี้ ก็คิดว่าไม่นานแหละเดี๋ยวเธอน่าจะดีขึ้น แต่สุดท้ายแล้วมันก็บานปลายครับ แล้วก็ทำให้เหตุการณ์ทั้งหมดมันจบลงแบบน่าเศร้าจริงๆอ่ะ คือเธอมีอาการอ่ะแต่สามีก็คงคาดไม่ถึงว่ามันจะลุกลามมาจนเป็นการฆาตกรรมลูกชายตัวเองได้อะเนาะ
อืม
สุดท้าย 5 เมษายน ปี 2022 นาตาเลียก็ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนา ศาลเนี่ยตั้งหลักทรัพย์ในการประกันตัวเธอไว้สูงถึง 1 ล้านเหรียญสหรัฐ ปัจจุบันเธอถูกจองจำอยู่ในคุก เพื่อรอการขึ้นศาลต่อไป เราพยายามไปหาข้อมูลอัปเดตของครอบครัวนี้สักหน่อยว่าเป็นอย่างไร แล้วก็ไปเจอครับว่าพี่ชายของเจฟ Hitchcock ผู้เป็นสามีและหัวหน้าครอบครัวเนี่ยชื่อว่าคุณอีริก Hitchcock เขาได้ไปโพสต์อยู่ในเว็บไซต์ระดมทุนที่ชื่อว่า gofundme.com
อืม
ก็คือรู้กันดีเนาะว่าโอ้โหครอบครัวหนึ่งที่มันสูญเสียมากขนาดเนี้ยภรรยาอยู่ในคุกเสียลูกชายไปคนหนึ่ง คือใช้ชีวิตต่อไปมันก็ยากลำบากแล้วไม่รู้จะทำอย่างไรต่อ อีริกเนี่ยก็เลยไปโพสต์เหมือนระดมทุนให้กับน้องชายใครพบเจอข่าวนี้เห็นเหตุการณ์นี้แล้วอยากจะช่วยเหลือก็สามารถ ไปบริจาคได้คือบริจาคเล็กน้อยก็ได้ครับ1เหรียญ5เหรียญแล้วทางเว็บ GoFundMe เนี่ยก็จะสมทบทุนมากน้อยตามกำลังเงินที่เราบริจาคเข้าไป ถ้าใครฟังเรื่องราวนี้อยากจะช่วยเหลือโดยตรงกับคุณเจฟ Hitchcock รวมถึงน้องลีโอเนาะวัย11 ปีที่ตอนนี้ก็คงเศร้ามากๆเลย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่
อืม
top comment ใน YouTube เนาะ ก็สามารถไปบริจาคกันได้นะครับ ซึ่งในนั้นเนี่ยล่าสุดเลยเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนเนี่ยคุณอีริกเขาก็โพสต์ไว้ว่า ทางเจฟ ได้ตัดสินใจที่จะบริจาคอวัยวะในร่างกายของน้องโอลิเวอร์ ที่ถูกแม่ฆาตกรรมเนี่ยนะ ไปให้กับคนอื่นๆเพื่อช่วยชีวิตคนอื่นๆแล้วก็ได้รับบทสรุปมาว่ามีคนถึง3คนน่ะที่ได้อวัยวะของน้องโอลิเวอร์ไปแล้วก็รอดชีวิตจากอาการป่วยมาได้
อืม
ไตข้างซ้ายเนี่ยถูกส่งไปให้เด็กผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่ง ไตข้างขวาของน้องโอลิเวอร์เนี่ยส่งไปให้ผู้ชายอายุประมาณ50คนหนึ่งที่แต่งงานแล้วแล้วก็มีลูกด้วยนะครับงานอดิเรกของเขาคนนี้ก็คือชอบฟังเพลง รวมถึงชอบขับเฮลิคอปเตอร์ อันนี้คือก็เป็นรายละเอียดของคนที่ได้รับบริจาคอวัยวะไปที่ได้รับมาคืออาจจะไม่ได้รับชื่อเนาะแต่ได้รับรายละเอียดมา แล้วคุณเอริกก็มาโพสต์ ให้กับคนที่อยากจะบริจาคให้ครอบครัวเนี้ยฟัง นอกจากไตทั้งสองข้างแล้วก็มีตับครับ ที่ถูกส่งไปให้เด็กสาวคนหนึ่ง ที่รักในการฟังเพลงและงานศิลปะ เนี่ย3คนที่หายจากโรคเพราะอวัยวะของน้องโอลิเวอร์ คุณอีริกก็ทิ้งท้ายไว้ว่าโอลิเวอร์เนี่ยจะเป็นฮีโร่ในใจของพวกเขาเหล่านี้เสมอ อันนี้ก็คือที่ผมไปเจอมาผมก็มาแชร์ต่ออีกทีหนึ่งอะเนาะ
อืม
ก็ในความผิดหวังในความเศร้า มันก็ยังมีประกายความหวังแล้วก็การส่งต่ออวัยวะที่ทำให้คนถึง3คนมีชีวิตรอดต่อไป
เออ ฟังแล้วก็หดหู่เนาะมันเป็นโศกนาฏกรรมที่มันก็เกิดขึ้นจากความรักแล้วก็ความหลงผิด
เศร้ามากแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นแง่มุมที่เราอาจจะคิดไม่ถึงคือสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ไปเยอะแยะมากมาย แต่ผมก็ไม่ทันคิดว่า ถ้ามันมีครอบครัวหนึ่งที่พ่อเป็นยูเครนแม่เป็นรัสเซียแบบเนี้ย เขาคงต้องทนทุกข์ทั้งกับ การที่สองประเทศทะเลาะกัน แล้วเนี่ยยิ่งคิดไม่ถึงหนักเลยว่ามันจะบานปลายไปจนทำให้ฝ่ายภรรยาฝ่ายคุณแม่เนี่ยมีอาการทางจิตแล้วก็กระทำอะไรที่มันร้ายแรงแบบนี้ได้
อืม
คือมันก็ไม่ใช่ทุกครอบครัวหรอกนะที่จะทำแต่ จะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับสงครามเลยก็ไม่ใช่อ่ะ สุดท้ายมันก็กลับมาที่คำเดิมก็คือสงครามมันไม่เคยให้อะไรที่เป็นประโยชน์กับมนุษยชาติเลยเนาะ
อืม
เศร้ามากจริงๆนะครับก็ใครอยากจะช่วยเหลือโดยตรงกับครอบครัวนี้กับคุณเจฟ Hitchcock และก็น้องลีโอก็อย่างที่บอกไปย้ำอีกทีดูได้ที่ใต้ top comment คอมเมนต์ปักหมุดใน YouTube ผมก็จะใส่ลิงก์ช่องทางบริจาคช่วยเหลือไว้ให้นะครับ เอาล่ะและนี่ก็คือชวนดูดะ Short Cut มาแบบสั้นๆ ถือว่าอุ่นเครื่องรอฟลุกให้หายดีเต็มที่แล้วก็ปลดปล่อยเรื่องราวตอนหลักมาอีกทีหนึ่งเจอกันวันพฤหัสบดีเนาะ
อืมก็ขอบคุณมากๆที่ยังเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามกันมาเรื่อยๆนะถึงว่าช่องเราจะมีแบบมีเหตุให้แบบต้องเลื่อนบ้างหรืออะไรบ้างแต่ก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ยังติดตามแล้วก็รอฟังอย่างใกล้ชิดเนาะขอบคุณมากๆครับ
เช่นกันครับขอบคุณมากเลยรวมไปถึงสมาชิกช่องที่พอเราบอกว่าจำเป็นต้องเลื่อนตอนพิเศษมาไม่ทันนะครับโอ้ไม่มีคอมเมนต์แบบว่ากล่าวเลยอ่ะอาจจะคิดในใจ
อืม
<laughs> อาจจะแบบว่ามีบ่นๆในใจนิดนึงว่าฉันไม่ได้ฟังแต่ว่าทุกคนคือให้กำลังใจดีมากจริงๆขอบพระคุณมากแล้วมันสำคัญต่อการทำช่องของเรามากๆจริงๆกับแรงใจที่มีมาให้นะครับเอาล่ะครับแล้วเดี๋ยวพบกับชวนดูดะได้ในตอนต่อๆไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ